สวัสดีสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ และก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ YouTube Channel ติวบอลเต็งนะครับเหมือนเดิมวันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลกันนะครับว่าคู่ไหนเด็ด คู่ไหนเด่นและที่สำคัญ คู่ไหนน่าลงทุนนะครับ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับ ติวบอลเต็งเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นตามธรรมเนียมของเราเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับผลการแข่งขันนะที่เราได้วิเคราะห์แล้วก็ได้ แนะแนวกันไว้เมื่อวันก่อนนะครับ ก็วันก่อนนะฮะมี 4 คู่นะครับคู่แรกเนี่ย ฟิออเรนติน่านะครับกับอูดิเนเซ่นะครับคู่นี้เนี่ยผมให้ไปทางฟิออนะครับเนื่องจาก ฤดูกาลนี้นะครับเกมในบ้านของพวกเขาเดือดเหลือเกินนะครับแม้ว่าการครองบอลต่างๆในนัดนี้เนี่ยจะ ทำได้ดีกว่าในส่วนของฟิออเรนติน่านะครับ แต่ว่าจบสกอร์ไม่ลงนะ เป็นอูดิเนเซ่นะครับที่ใช้โอกาสคุ้มกว่านะฮะจัดไป ครึ่งละ2เม็ดนะครับถล่มฟิออนะครับ ยับเลยเพื่อนๆคู่นี้นะครับ ขออภัยนะ เปิดหัวมันก็ยับเลยนะฮะคู่ที่2นะครับเป็นโบโลญญานะครับกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ผมให้รองที่โบโลญญานะครับเนื่องจากพวกเขานั้นนะครับไปปั่น <laughs> ประสาทมาแล้วนะครับทั้งเอซีมิลานแล้วก็จูเวนตุสนะครับโอ้โหทำฟอร์มได้ดีเลยนะครับในเกมที่เจอกับทั้ง2ทีมเนี่ยก็ มองว่านัดนี้เนี่ยก็น่าจะแพ้แหละแต่ก็ไม่น่าจะโดนเยอะเพราะว่านัดนี้อินเตอร์มันต่อเยอะนะครับก็เลยรองที่โบโลญญานะครับกลับกลายเป็นโบโลญญาเล่นดีเฉยนะครับอัดอินเตอร์ไปซะอย่างนั้นนะครับคู่นี้เราก็ กินเต็มไปนะครับคู่ที่3นะครับอตาลันต้ากับโตริโน่นะครับคู่นี้ผมมองว่าน่าจะจบลงที่เสมอนะครับ ซึ่งอตาลันต้ามันต่อมาเนาะก็เลยรองนะครับไปที่โตริโน่นะครับซึ่งจากช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าไอ้ฟอร์มของอตาลันต้ามัน drop นะเพื่อนๆแล้วก็สวนทางกันนะครับกับฟอร์มของโตริโน่ที่ช่วงหลังของฤดูกาลเนี่ยมาเล่นดีเฉยเลยนะครับสุดท้ายก็จบลงที่เสมอกันนะครับก็ยิงกันไปยับ4ประตูต่อ4คู่นี้เราก็กินเต็มไปนะครับราคาไหลมาที่1ประตูนะอตาลันต้าต่อนะครับ คู่สุดท้ายนะครับคู่นี้เนี่ยลิเวอร์พูลกับบียาร์เรอัลนะครับคู่นี้ผมลงใจไป ที่ <coughs> ลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับฟอร์มในแอนฟิลด์นะครับที่โหดจัดมากในฤดูกาลนี้นะครับซึ่ง หากเพื่อนๆจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็จะมี pop-up นะฮะเด้งขึ้นมาให้ย้อนกลับไปฟังกันนะครับว่าวันนั้นเราคุยกันไว้ว่ายังไงนะครับเห็นด้วยเห็นต่างอะไรกันยังไงเนาะกลับมาต่อนะครับผมก็ นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าราคามันไหลไปไม่เกินนี้เนี่ยคู่นี้ก็น่าสนใจไปทางเล่นอยู่ไปทางลิเวอร์พูลนะครับสุดท้ายมันไหลลงมาที่ลูกครึ่งนะครับก็เลยจัดไปนะครับสุดท้ายหงแดงไม่ทำให้เราผิดหวังนะจัดเต็มไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับสรุปผลประกอบการเมื่อวันก่อนนะครับหากเพื่อนๆนะฮะตามมาก็น่าจะ อิ่มกันไปพอสมควรพอมีพอกินกันไปพอสมควรนะครับหากตายแค่คู่เดียวนะตายคู่ของฟิออกับอูดิเนเซ่นะครับก็ ยินดีด้วยนะครับหากใครนะครับเอาข้อมูลที่ผมได้วิเคราะห์ให้เพื่อนฟังไว้เนี่ยเอาไปลงทุนแล้วก็ สามารถ ทำกำไรได้ก็ดีใจด้วยนะครับหากยังพลาดไปเดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันใหม่นะครับวันนี้มี3คู่นะเพื่อนๆนะ3คู่นะครับคู่แรกเป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินกับกรอยเทอร์เฟือร์ธนะครับจากบุนเดสลีกานะครับแต่ที่ 1:30 เนาะคู่ที่2เซบีย่ากับคาดิสนะครับแวะที่ลาลิก้าแป๊บหนึ่งนะครับตี 2นะแล้วก็คู่สุดท้ายจบที่ลีกเอิงนะครับเป็นสตาร์บุกรับการมาเยือนของเปแอสเชนะครับคู่แรกยูเนี่ยนเบอร์ลินต่อค่อนข้าง หนักเลยนะลูก ควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ทางเซบีย่าครับต่อหนักเหมือนกันนะครับก็ลูกควบลูกครึ่งเหมือนกันคู่สุดท้ายนี่ค่อยน่าสนใจหน่อยนะครับเป็นเปแอสเชนะครับต่อสตาร์บุกแค่ครึ่งลูกเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคู่ไหนน่าสนใจอะไรยังไงนะครับเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับไม่รอช้านะยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกรอยเทอร์เฟือร์ธนะครับทีมที่ เพิ่ง เลื่อนชั้นนะฮะขึ้นมาในฤดูกาลนี้เองนะครับและก็ มีแววนะครับไม่ใช่มีแววสิน่าจะตกไปแล้วแหละนะครับในส่วนของกรอยเทอร์เฟือร์ธนะครับ โดยตอนนี้นะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินอยู่อันดับที่6นะครับมี50แต้มแต้มห่างจาก โคโลนนะครับ เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ เฟิร์สนะครับอยู่อันดับที่18ของตารางนะครับตอนนี้มี17แต้มแล้วก็น่าจะตกเป็นที่แน่ชัดแล้วล่ะนะครับว่าเกมที่เหลือชนะหมดยังไงก็ตกชั้นนะครับในส่วนของเฟิร์สนะล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันกลับเป็นเฟิร์สนะครับที่เก็บชัยชนะเหนือยูเนียนเบอร์ลินไปเมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะครับชนะไป1-0ที่เหลือเนี่ย ผมไม่พูดถึงละกันนะครับเพราะว่าเป็นเกมนะที่ทั้งคู่เจอกันในดิวิชั่นที่2นะครับเพราะว่า ยูเนียนเบอร์ลินก็เพิ่ง เลื่อนชั้นขึ้นมาปี2ปีนี้เองนะครับก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของดิวิชั่น2ไปเอา ในลีกสูงสุดของบุนเดสลีกาเนี่ยก็น่าจะเป็น นัดล่าสุดนี้เองนะครับเฟิร์สชนะไป1-0นะครับก่อนในช่วงต้นฤดูกาลนะครับมาดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งนะครับยูเนียนเบอร์ลินโอเกมในบ้านใช้ได้เลยนะครับ15นัด ชนะ9ครับแพ้แค่2นะครับเสมอ4ครับ win rate สูงถึง 60% นะครับแต่ทางกรอยเทอร์เฟือร์ธ ฤดูกาลนี้เนี่ย15 นัดนะครับแพ้ไป12ครับเสมอ3ยังตีไข่แตกชนะไม่ชนะใครสักครั้งเลยนะครับในฤดูกาลนี้สำหรับเกมในลีกของเฟือร์สนะครับ win rate ก็ไม่มีนะครับ 0% ไปนะตรงนี้นะครับล่าสุดนะครับยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะไลป์ซิกไปนะครับด้วยสกอร์2-1นะครับหลังจากแพ้ให้กับไลป์ซิกนี่แหละมา1-2ในเยอรมันคัพนะครับก็มาเก็บเอาคืนในลีกนะครับชนะไป 2-1 นะในส่วนของเกมในบ้านก็ดูดีมากๆเช่นกันนะครับ5นัดล่าสุดที่เปิดบ้านยังไม่แพ้เลยสักครั้งนะครับแย่สุดก็คือเสมอกับสตุตการ์ดนะครับ1-1ที่เหลือก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดมีคลีนชีท2ครั้งก็คือ2ครั้งล่าสุดจากโคโลนกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับเกมในบ้านของยูเนี่ยนเบอร์ลิน ทางส่วนของเฟือร์ธนะครับล่าสุดแพ้นะครับเลเวอร์คูเซนมานะครับ1-4นะครับทำให้ตอนนี้เอาจริงนะถ้าไม่ตัดถ้าตัด นะครับนัดกระชับมิตรออกไปนะครับถ้ามองแค่9หลัง10นัดหลังสุดมองแค่9นะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับยังไม่ชนะใครสักครั้งเลยนะครับแพ้5เสมอ4นะครับนัดล่าสุดนี้ก็แพ้เลเวอร์คูเซนมานะครับ1-4ในส่วนของเกมเยือนนะครับค่อนข้างลำบากนะครับหากไม่นับ เกมกระชับมิตรนะครับเฟือร์ธนะครับ4ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยสักครั้งนะครับก็ดีหน่อยที่2ครั้งล่าสุดจบลงด้วยการเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์และก็ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ คู่นี้นะครับก็เป็นที่ชัดเจนนะเพื่อนๆว่ายังไงก็เป็นทางยูเนี่ยนเบอร์ลินแน่นอนนะครับที่เป็นฝ่ายเก็บ3แต้มไปแน่ๆนะครับแม้ว่าจะเป็นเฟือสนะครับที่ เก็บชัยชนะไปได้ก่อนในช่วงต้นฤดูกาลนะครับแต่ด้วยฟอร์มของยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับช่วงหลังของฤดูกาลนั้นเล่นได้เยี่ยมเลยนะเพื่อนๆทั้งเกมในบ้านนะครับแล้วก็เกมภาพรวมในลีกนะครับที่4นัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับส่วนทางเฟือสนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปแต่แรกกันนะครับหากตัดนัดกระชับมิตรออกไปนะครับ 9 นัดหลังเนี่ยพวกเขายังไม่ชนะใครเลยสักนัดนะครับและที่สำคัญยังไม่สามารถตีไข่แตกในส่วนของเกมเยือนได้เลยในฤดูกาลนี้นะที่สำคัญนะครับพวกเขาเนี่ยจะหมด passion แล้วล่ะนะครับในการแข่งไปแล้วนะเพราะว่าฤดูกาลนี้นะครับยังไงพวกเขาก็ตกชั้นไปที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเล่นยังไงชนะยังไงก็ตกชั้นไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จากสถิตินะครับมาดูสถิติกันสักนิดนึงผมไปรวบรวมมาให้ เพื่อนๆนะครับสถิติการทำประตูในบ้านของยูเนี่ยนเบอร์ลินในฤดูกาลนี้นะครับตกเฉลี่ยเกมละ 1.5 ประตูนะครับก็ เท่าๆกับนะครับราคาต่อรองในวันนี้เนาะ แล้วก็นะครับทางเฟือสเองนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยพวกเขานะครับในส่วนของเกมเยือนนะเสียประตูไป 46 ประตูจาก 15 นัดเฉลี่ยแล้วนะครับเฟือสในเกมที่ออกไปเยือนในลีกนะโดนยิงไปนะครับนัดละ 3 ประตูนะครับในส่วนของเกมเยือนซึ่งราคาต่อมาประมาณนี้ผมว่าน่าสนใจนะเพื่อนๆคู่นี้ผมลงไปที่นะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินละกันนะครับหากว่าเพื่อนๆนะเห็นต่างเห็นด้วยยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับเรามาพูดคุยกันอย่างปัญญาชนนะครับ เมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะยินดีรับฟังเนาะแลกเปลี่ยนกันสนุกสนุกนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาดูคู่ที่2นะครับ เซบีย่านะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกาดิสนะครับคู่นี้ โยกไปที่ลาลิก้าสักนิดหนึ่งนะครับตี 2นะครับคู่เซบีย่ากับกาดิสเนี่ยเดี๋ยวเตะพร้อมกันนะครับกับคู่ของสตาร์บุ๊กกับ PSG นะครับ PSG นะครับตอนตี 2เท่ากันนะครับก็ สะดวกคู่ไหนนะเพื่อนๆก็เลือกชมกันเอานะครับเดี๋ยวกลับมาที่คู่นี้ก่อนนะฮะตอนนี้เซบีย่านะครับอยู่อันดับที่3ของตารางมี63แต้มนะครับเท่ากันกับบาร์เซโลนาเตะเท่ากันนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยพลาดนะครับนัดล่าสุดพลาดแพ้มาก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับก็กำลังจะมาสวยๆแล้วล่ะในส่วนของบาร์เซโลนานะทางกาดิสนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่17นะครับมี31แต้มแต้มห่างจากโซนตกชั้นโซน ICU เนี่ยเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองในส่วนของกรานาดานะครับที่มี30แต้มก็มินเมเหมือนกันนะครับคู่นี้ก็หากชนะ ในนัดนี้ได้นะครับก็จะเบียดมายอร์ก้าขึ้นไปนะครับก็ห่างขึ้นไปอีกนิดนึงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหากเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้นะ ล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเซบีย่านะฮะที่เก็บชัยชนะไปได้ ด้วยสกอร์1-0นะครับเมื่อไม่นานมานี้เองต้นปีนี้แหละนะครับทำให้ตอนนี้เซบีย่านะครับ เก็บชัยชนะนะครับเหนือ กาดิสไปนะครับ9 ครั้งติดแล้วนะครับเสมอกันครั้งล่าสุดนู่นเลยนะครับปี 2006 นะครับกาดิสยังไม่สามารถเอาชนะเซบีย่าได้เลยสักครั้งนะครับ10 นัดล่าสุดตั้งแต่ปี 2006 เลยนะก็ถือว่าเซบีย่าสถิติตรงนี้นะครับเป็นต่ออย่างแน่นอนนะครับก็ทดไว้ในใจก่อนนะครับเป็นต่อหนึ่งนะครับ ภาพรวมนะครับของทั้ง2ทีมในฤดูกาลนี้นะครับเกมในบ้านของเซบีย่าดุมากนะครับ16 นัดเนี่ยแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวครับชนะ 11 เสมอ 4 นะครับ win rate อยู่ที่ 68.8% นะครับในส่วนของกาดิสนะครับ16 นัดเนี่ย ชนะแค่4ครับเพื่อนๆเสมอ 5 แพ้ไปถึง 7 นะครับ win rate อยู่ที่ 25% นะตรงนี้เซบีย่าเองก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันในฤดูกาลนี้นะครับก็ได้ต่อเป็นต่อที่2นะฮะ ล่าสุดนะฮะเซบีย่า บุกไปนะครับถล่มเลบันเต้นะ3-2 ยิงไปยับยับเลยสกอร์ช่วงหลังของ เซบีย่านะครับได้เยอะก็เสียเยอะนะครับล่าสุดเพิ่งแพ้เรอัลมาดริดมานะครับ2-3นะขออภัยนะครับล่าสุดเพิ่งแพ้เรอัลมาดริดมา2-3นะครับทำให้ตอนนี้นะฮะ เซบีย่านะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมานะครับ4นัดหลังเนี่ยเดี๋ยวแพ้บาร์ซ่าเนาะกลับมานะครับชนะกรานาดากลับไปแพ้ กลับไปกลับมาแล้วไม่รู้ว่านัดนี้จะลงเอยยังไงนะครับมาดูส่วนเกมในบ้านนะครับของเซบีย่า5นัดหลังนะครับมีพลาดแพ้ให้เรอัลมาดริดเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเสมอกับโซเซดัด1ครั้งที่เหลือเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ดีอยู่แล้วเกมในบ้านช่วงหลังของเซบีย่านะครับมี1 clean sheet ติดมือมาเล็กน้อยนะครับผม ในส่วนของกาดิสนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้นะครับให้กับแอตเลติกบิลเบานะครับ2-3 หลังจากเพิ่งเอาชนะทำโชว์ฟอร์มได้เหนือชั้นนะครับเอาชนะบาร์เซโลนามาได้ด้วยสกอร์1-0นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับกาดิสเนี่ย4นัดหลังนะครับชนะ1ครั้งแพ้1ครั้งเสมอ2นะครับเสมอบาเลนเซียนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะแพ้แอตมาดริดนะครับก็เป็นทีมใหญ่นะครับก็ฟอร์มโดยรวมก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับในส่วนของกาดิสก็น่าสนใจอยู่ฟอร์มช่วงหลังนะครับ นัดนี้นะครับทั้ง2ทีมนะฮะต่างมีแรงผลักดันค่อนข้างมากสำหรับเกมนี้นะเพื่อนๆทางเจ้าบ้านเองนะครับหากชนะนัดนี้ก็จะขยับนะครับขึ้นไปอันดับ2ชั่วคราวนะหลังจากที่ล่าสุดบาร์ซ่าพลาดท่าแพ้ราโยมานะครับเพื่อนๆนะทางกาดิสเองนะครับก็ต้องการแต้มนะครับเพื่อที่จะขยับหนีให้ห่างจากโซนตกชั้นมากที่สุดนะเพื่อนๆซึ่งจากสถิติที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆก็น่าจะพอวิเคราะห์ได้แหละนะครับว่าเซบีย่ามีโอกาสอย่างมากเลยนะครับที่จะเก็บชัยชนะไปได้ในนัดนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คิดว่าเป็นเซบีย่านั่นแหละนะครับที่น่าจะเก็บชัยชนะไปนะครับแต่เพื่อนๆลองมองดูนะราคาต่อมาขนาดนี้นะครับผมเลยย้อนนะครับกลับไปดูนะครับเกมช่วงหลังของคาดิสนะครับซึ่งก็ถือว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนๆนะแม้ว่านะครับนัดที่แพ้เนี่ยก็ไม่ได้แพ้ขาดเลยนะครับเอาง่ายๆว่าผมไปลองดูว่ามีนัดไหนไหมที่พวกมันเนี่ย ไว้นะครับหยาบคายจังเลยนะครับ มีนัดไหนบ้างนะครับที่กาดิสเนี่ยแพ้เกิน2ประตูไหมนะครับก็ไม่มีนะฮะแทบไม่มีเลยนะครับไม่ขาดนะครับอย่างน้อยก็1ประตูนะครับที่แพ้นะครับก็ จากสถิติที่ผมไปไล่ดูมานะก็รอบนี้ผมเลยชั่งใจนะครับลองไปที่ทางกาดิสนะครับคู่นี้นะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะคิดยังไงนะลองคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปมาแลกเปลี่ยนกันนะครับมาถึงคู่สุดท้ายนะเพื่อนๆสตาร์บุกนะครับกับเปเชนะครับตอนนี้เปเชมาเยือนนะครับคู่นี้เตะตี 2เวลาเดียวกันกับเซบีย่ากับกาดิสเลยนะครับจากฝูง เปเชนะครับที่ฤดูกาลนี้เนี่ยก็น่าจะไปกินเหล้าฉลองแชมป์กันไปแล้วล่ะนะครับก็พากันไปกินเหล้าแล้วล่ะนะครับ ชนะก็ชนะหรือแพ้นะครับที่เหลือยังไงก็ได้แชมป์ในส่วนของเปเชนะครับมี78แต้มนะครับมาร์เซ่ ตามไม่ทันแล้วนะครับแม้ว่าจะชนะทุกเกมที่เหลือก็ตามนะครับในส่วนของสตาร์บุกตอนนี้อยู่อันดับที่6นะครับมี56แต้มห่างจากนิสนะครับเพียงแค่แต้มเดียวนะครับมี57แต้มเนาะเตะเท่ากันนะครับก็หากชนะในนัดนี้ก็พอมีลุ้นขยับไป เล่นถ้วยสูงของยุโรปอยู่นะครับ3ครั้งล่าสุดครับที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นเปเชนะครับยัดเยียดความพ่ายแพ้ด้วยสกอร์4ประตูทุกนัดนะครับโหดไปไหนนะครับในส่วนของเปเชนะ 4-0 ครับ 4-1 4-2 นะครับเรียงกันมาเลยจากปี 2020 นะครับก็ถือว่าเป็นเปเชนะครับที่ครองความได้เปรียบทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เป็นเปเชนะครับโทษไว้ในใจก่อนว่าได้เปรียบ1ครั้งนะครับ ภาพรวมนะครับทั้งฤดูกาลของทั้ง2ทีมนะครับอุ้ยเกมในบ้านนะครับของสตาร์บุกก็ไม่ได้แย่เลยนะเพื่อนๆในฤดูกาลนี้นะครับ17 นัดแพ้แค่3เพื่อนๆชนะ10ครับเสมอ4 win rate สูงถึง 58.8% นะครับในส่วนของเกมเยือนของเปเชนะครับ ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่ <laughs> เอางี้ดีกว่านะครับ17 นัดชนะแค่9ครับเสมอแพ้ไปเท่ากันนะครับ4นัดนะครับ win rate อยู่ที่ 52.9% ณตรงนี้ก็ค่อนข้างสูสีเลยนะครับสำหรับฟอร์มในของเกมเหย้าแล้วก็เกมเยือนของเปเชเทียบกับสตาร์บุกนะครับล่าสุดนะครับสตาร์บุกแพ้ให้กับลิวนะครับหลังจากทำมาได้ดีตลอดทั้ง9นัดนะครับไม่แพ้ใครมา9นัดติดแล้วก็มาสะดุดขานะครับเสมอลิวในนัดขออภัยนะครับแพ้ลิวในนัดล่าสุดนี้เอง0-1นะครับในส่วนของเกมในบ้านของสตาร์บุก5นัดล่าสุดครับแย่สุดก็คือเสมอกับนิสแล้วก็ลียงเท่านั้นเองที่เหลือเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดพร้อมกับ2 clean sheet นะครับเอาเรื่องอยู่นะเกมในบ้านของสตาร์บุกช่วงหลังนะครับทางเปเชนะครับล่าสุดเสมอกับลองนะครับหยุดสถิตินะครับชนะ4นัดติดไว้แค่นั้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะล่าสุดเนี่ยเสมอกับลองนะก็แต่ไม่เป็นไรแค่นั้นก็เพียงพอนะครับที่จะให้เปเช เป็นแชมป์ลีกเอิงในฤดูกาลนี้นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับ เพิ่งมาเก็บชัยชนะนะครับในเดือน 4 นี่เองนะสำหรับเปเชหลังจากก่อนหน้านั้นน่ะโอ้ผลงานแย่มากนะครับเพื่อนแพ้โมนาโกนะครับแพ้เรอัลมาดริดนะครับแพ้นิสนะครับ เพิ่งมาลืมตาอ้าปากได้ก็คือต้นเดือนเมษายนนี่เองนะครับถล่มลอริยองเละกับหลังจากนั้นมาก็ถล่มยับยับนะครับถล่มแกลกมงฟุต 6-1 นะครับก็เก็บชัยชนะเรื่อยมาพร้อมกับ1 clean sheet จากบองเช่นะครับก็ถือว่าฟื้นคืนชีพแล้วล่ะนะครับในส่วนของเปเช คู่นี้นะครับจากการพบกัน6นัดล่าสุดนะครับสตาร์บุกไม่สามารถเอาชนะเปเชได้ในสักนัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ3นัดหลังเนี่ยยังโดนยิงนะครับไปนัดละ4ประตูอีกด้วยนะครับแล้วก็เปเชที่ฤดูกาลนี้เนี่ยเหลือแค่เกมนึงอีกเท่านั้นให้โฟกัสนะครับบอลถ้วยบอลไรนะพวกแกตกไปหมดแล้วนะครับในส่วนของเปเชก็ concentrate ได้แค่ ในลีกนะครับซึ่งที่เหลือนะครับก็เป็นแชมป์ตอนนี้เขาเป็นแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วครับนัดที่เหลือเนี่ย อีก4นัดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเตะเอาชื่อเสียงล้วนๆนะครับในส่วนของเปเชนะซึ่งหลังจากนะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนั่นแหละนะครับที่แพ้โมนาโกแบบยับเยินน่ะหลังจากนั้นก็ได้ร่วมคืนฟอร์มนะครับแล้วก็ยังไม่แพ้ใครมานะฮะ5นัดติดซึ่งมาเสมอนะล่าสุดนี้นะก็ยิงไปยับยับเกือบทุกนัดนะครับซึ่งในนัดที่บุกไปเยือนสตาร์บุกผมก็มองว่าน่าจะเก็บแต้มมาได้เพิ่มนั่นแหละนะครับทั้งจากสถิติที่เจอกันนะครับเปเชก็คุมความได้เปรียบอยู่อย่างที่บอกให้เราในใจก่อนเมื่อกี้นะแล้วก็แม้ว่าเกมที่ผ่านมาในบ้านของสตาร์บุกฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะหลังจาก แม้ว่านัดที่แล้วเนี่ยที่แพ้มาแพ้เร็วมาเนี่ยก็ไม่ได้มีตัวเจ็บเพิ่มนะครับแต่เท่านั้นเนี่ยมันก็มีเจ็บเยอะอยู่แล้วนะครับซึ่งผมมองว่ายังไงคู่นี้นะครับจบที่ชัยชนะของเปเชเนี่ยครับเพื่อนแล้วก็ราคาที่ต่อมาน่ารักน่ารักประมาณนี้น่าเล่นอยู่นะครับคู่นี้ก็ลงไปที่เปเชแน่นอนนะครับและนี่นะครับคือทั้งหมดทั้งมวลของติวบอลเต็งในวันนี้เดี๋ยวก่อนจากเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ คู่นี้นะครับคู่แรกยูเนี่ยนเบอร์ลินกับกรอยเธอร์เฟือร์ธนะครับคู่นี้ ให้ไปทางยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเล่นได้ดีนะครับช่วงหลัง เกมในบ้านของยูเนี่ยนเบอร์ลินในส่วนของเฟือร์ธนี่ก็น่าจะหมด passion ในการเล่นไปแล้วนะครับเพราะว่ายังไงก็น่าจะตกชั้นนะครับก็ แล้วก็จากสถิติที่ผ่านมาด้วยนะครับของเฟือร์ธนะ9นัดหลังหากไม่รวมนัดกระชับมิตรนะครับก็แพ้ไปหมดเลยนะครับก็ภาวนานะครับให้ยูเนี่ยนเบอร์ลินยิงเยอะแล้วกันนะครับในคู่แรกคู่ที่2รองไปที่กาดิสนะครับเพราะว่า ช่วงหลังมาฟอร์มของกาดิสเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็เกมเยือนของเซบีย่าเนี่ยก็ถือว่าดีแหละครับแต่ว่าทั้งคู่ต่างมี passion ในนัดนี้เนาะแต่ก็มองว่ายังไงก็น่าจะเป็นเซบีย่านั่นแหละนะครับที่เก็บชัยชนะไปแต่ว่า ฟอร์มของกาดิสช่วงหลังอ่ะก็ไม่ได้แพ้ขาดแล้วก็เล่นถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับแล้วก็ราคาต่อมามันผมมองว่ามันเยอะไปหน่อยนะครับก็เลยรองไปที่แคดิสนะครับคู่สุดท้ายนะครับเปเชกับสตาร์บุกนะครับราคาต่อมาน่ารักนะครับแล้วก็ด้วยฟอร์มของเปเชช่วงหลังเองนะครับแล้วก็ความกังวลต่างๆนานาซึ่งพวกเขาได้แชมป์ไปแล้วก็เล่นได้ open กว่านะครับ rotate อะไรได้มั่นใจกว่าเพราะไม่ต้องสนเรื่องสกอร์นะครับก็เล่นได้เต็มที่คู่นี้ก็เลย ลงไปที่เปเชทีนี้ต่อนะครับครึ่งลูกเดี๋ยวก็ดูราคาก็ฝากเพื่อนดูแล้วกันนะครับถ้าราคามันไหลไปถึงหนึ่งก็ชั่งใจทีนะครับเพื่อนและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในวันนี้อีกครั้งนะครับครบ2ครั้งแล้วนะครับก็ขอเพื่อนรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเพื่อนนะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับก็หวังเหลือเกินว่านะครับข้อมูลที่ผมได้วิเคราะห์ไปในวันนี้นะครับจะเป็น ตัวช่วยให้เพื่อนตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าไม่ได้อะไรเลยก็อย่างน้อยๆก็เปิดฟังตอนเข้าห้องน้ำก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ของติวบอลเต็งแล้วนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เพื่อนที่สำคัญนะฮะ ขอ ฝากอีกสักนิดนึงนะครับหาก อยากให้ทำคู่ไหนวันต่อไปนะครับพิมพ์มาได้เลยนะ ขอมาได้เลยนะเดี๋ยวให้เพื่อนขอมาผมจัดให้นะครับสำหรับนี้ไปจริงๆแล้วนะครับไปก่อนสวัสดี